วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตอนกิ่งมะนาวนะครับสำหรับกิ่งมะนาวเราเลือกกิ่งที่ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่มากนะครับเป็นกิ่งพอดีพอดีนะครับนี่ กิ่งอ่อนแบบ กำลังที่จะแก่นะครับนี่ลักษณะของ ลำของกิ่งเนี่ยมันก็จะออกสีเขียวเข้มนะครับเราสามารถใช้ตอนแล้วก็ติดรากได้ง่ายส่วนวิธีการตอนนะครับเราก็ใช้มีดนะครับ ปอกเปลือก สักครู่นะครับ เราใช้มีดตัวไหนก็ได้นะครับที่เราถนัด แล้วก็ใช้นิ้วนะครับแกะเปลือกออกในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับความห่าง ก็ประมาณสัก2นิ้ว หรือ1ข้อนิ้วก็ได้นะครับเท่าประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ขูดเยื่อบางๆออกนะครับนี่ เดี๋ยวภาพจะซูมให้ดูนะครับว่า ขูดเยื่อบางๆในลักษณะแบบไหนนะครับ เราขูดรอบกิ่งเลยนะครับเยื่อบางๆขาวๆนี่ขูดออก พอขูดออกเรียบร้อยแล้วก็เอามือแกะออกได้นะครับ ทีนี้พอเสร็จขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะใช้ อันนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังไม่ว่าจะเป็น M100 หรือว่าลิโพนะครับอันนี้เขาไม่ได้จ่ายสปอนเซอร์ผมนะครับแต่ถ้า ทางบริษัทเห็นก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทีนี้เราก็ใช้น้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเอาชุบสำลีเนี่ยมาป้าย ในลักษณะแบบนี้นะครับมาป้ายแต้มๆอันนี้เป็นการช่วย เร่งรากนะครับเป็นการเร่งราก โดยที่เราไม่ต้องซื้อน้ำยาเร่งรากที่มีราคาค่อนข้างแพง ถ้าเราซื้อน้ำดื่มชูกำลังเราก็สามารถ นำมาใช้ได้เลยนะครับ เอามา ช่วยในการเร่งรากได้ เราก็ทิ้ง ไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับประมาณ30นาที1ชั่วโมงหรือเราทำไว้ตอนเช้าตอนเย็นนะครับช่วงเย็นเราก็ค่อยมา เอา ไอ้ขุยมะพร้าวนะครับมาห่อก็ได้นะครับแต่ทีนี้ผมจะลัดขั้นตอนเลยนะครับสมมุติว่ามัน ผ่านไปแล้วนะครับ สัก30นาทีจุดไอ้ตรงที่เราปอกเปลือกเนี่ยมันก็จะแห้งนะครับพอแห้งเราก็เอาขุยมะพร้าวนะครับมาใส่ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับก็คือนำไปเอาขุยมะพร้าวเนี่ยไปแช่น้ำประมาณสัก1คืนนะครับแล้วก็เอามาบรรจุใส่ถุงนะครับแต่ถุงตัวนี้นะครับแม่ผมได้ทำไว้ก็ประมาณ เป็นเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ พอดีเราจะผลิตไว้แบบนี้เวลานั้นเราก็จะ ใช้ง่ายไปเจอกิ่งที่ไหนเราก็ตอนได้ทุกที่นะครับ วิธีการนะครับใช้มีดนะครับกรีด ผ่ากลางนะครับผ่ากลางลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ค่อยๆแกะเปิดออกนะครับ เราก็จะเห็นขุยมะพร้าว เป็นแบบนี้นะครับนี่ ทีนี้ก็จะเป็นเชือกฟางนะครับ เอาไว้รัดนะครับ2เส้นนะครับ ขนาดพอดี แล้วก็เอามาห่อในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้กล้องค่อยๆซูม นะครับนี่ห่อลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดแต่งให้สวยงาม จัดแต่งให้เกิดความสวยงาม ใช้เชือกฟางรัดนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ แต่ละคนเทคนิคก็แตกต่างกันไปนะครับสำหรับ ของผมเองก็จะรัด เชือกแรกก็จะรัดเบาๆนะครับ รัดเบาๆยังไม่ได้รัดแน่นเพื่อให้มันอยู่ก่อนคงอยู่ก่อน แล้วก็ค่อยเอาเชือกที่2นะครับมารัด อีกทีนะครับ
อาอยู่ได้งอกตามเลย
นี้ผมก็จะรัดแน่นๆเลยนะครับ เราก็ทำเป็นแบบปมแบบเงื่อนนะครับ สามารถ เวลารากออกเราสามารถดึงได้ง่าย แก้คลายเชือกได้ง่าย นะครับ หรือจะ มัดแน่นเลยก็ได้
อาชีพเกียงอกตาม
โอเคนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จับเช็คดูถ้ามันแน่นนะครับ มันแน่นก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้ามันไม่แน่นเนี่ย เวลาโดนลมโดนฝนพายุมาเนี่ยมันเคลื่อนไปมารากอาจจะหักได้นะครับ เพราะว่ารากของเขาเนี่ยมันอ่อนนะครับ อันนี้วิธีการตอนลักษณะแบบนี้ใช้เวลาประมาณ 20-30 วันนะครับ ก็คือ แป๊บเดียวนะครับ ก็จะเห็นรากออกตรงนี้แล้วนะครับ รากออกเราสามารถตัดไปเพาะชำในถุงดำหรือนำไปปลูกลงดินเลยก็ได้นะครับสำหรับต้นมะนาวนะครับ ส่วนต้นอื่นก็จะมีวิธีเทคนิคแตกต่างกันไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ